ตอนที่สอง เสื้อผ้าเตรียมพร้อมอยู่ในตู้เสื้อผ้า วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน ไรยาเลือกใส่กางเกงยีนขาสั้น และหยิบหมวกมาใส่ อากาศที่เกาะแห่งนี้นั้นร้อนแต่ไม่อบอ้าวเหมือนในกรุงเทพ เธอเดินเล่นไปเรื่อยเปื่อย พอนึกถึงภูผาก็อดถอนหายใจออกมาไม่ได้ ใครอนุญาตให้คุณใส่หมวกใบนี้ น้ำเสียงที่ดูเข้มทำให้ไรยาหันไปมอง ภูผากลับมาเมื่อไหร่กัน ยังไม่ทันที่จะอ้าปากตอบ เขาก็ดึงหมวกใบนั้นไปจากเธอ และทำสีหน้าโกรธเคือง ก็แดดมันร้อน ฉันเห็นหมวกใบนี้อยู่ในตู้เสื้อผ้า นึกว่าคุณเตรียมเอาไว้ให้ ทำไมหวงนักหวงหนา หรือว่าเป็นของอดีตคู่หมั้น คำว่าอดีตคู่หมั้นทำให้เขาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นไปอีก คนของคุณบอกฉันเองว่าเสื้อผ้าในตู้และของใช้ทุกอย่างฉันมีสิทธิ์ใช้ได้ หมวกใบนี้ฉันเห็นมันอยู่ในตู้เสื้อผ้า ฉันเอามาใช้ผิดตรงไหน ตอนนี้เธอเองก็รู้สึกโกรธเคืองไม่แพ้กัน การที่ภูผาดึงหมวกออกไป นั่นหมายถึงว่าเขาไม่ได้ให้เกียรติเธอแม้แต่น้อย มีอะไรน่าจะพูดกันดีๆ หยุดพูด เขาไม่อยากมานั่งอธิบาย แค่รู้สึกไม่ชอบใจที่เห็นหญิงสาวสวมหมวกใบนี้ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณหลังจากที่เราเลิกกัน หากว่าฉันทำอะไรให้คุณไม่พอใจก็ขอโทษด้วย ไรยาพยายามกั้นน้ำตาไม่ให้ไหลออกมา การที่ได้เห็นภูผาหวงของใช้ของผู้หญิงคนอื่น ทำให้เธอรู้สึกเจ็บแปลบอยู่ตรงหัวใจ สุดท้ายแล้วน้ำตาก็พรั่งพรูไหลออกมา เธอกำลังยืนร้องไห้ไม่ต่างจากเด็กสาว ทั้งที่ตัวเองอายุเกือบจะสามสิบ พอได้เห็นน้ำตาของผู้หญิงที่เคยทิ้งเขาไปอย่างไม่ใยดี หัวใจของภูผารู้สึกอ่อนยวบ เขาเดินเข้าไปใกล้ร่างบาง รู้ตัวอีกทีก็ดึงรายาเข้ามากอดเอาไว้ หญิงสาวคงไม่รู้ตัวว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาไม่เคยลืมเธอได้ และนั่นเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้การหมั้นของเขาจบลง วันเวลาผ่านไปช้าๆ ไรยานั่งมองดูน้ำทะเลอยู่ตรงระเบียงของห้องนอน ภูผานอนหมดแรงอยู่บนเตียง ทำให้เธอมีเวลานั่งคิดอะไรเองคนเดียวไปเรื่อยเปื่อย และหนึ่งในเรื่องนั้นก็มีเรื่องคู่หมั้นของภูผาอยู่ด้วย เมื่อไหร่จะได้กลับไปกรุงเทพ เขากับเธอจะได้เว้นระยะห่างกัน ยอมรับตามตรงการได้กลับมาใช้ชีวิตกับภูผาอีกครั้ง ทำให้ความรู้สึกที่ปิดตายไปถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง เธอกำลังรู้สึกหึงหวง เพราะตัวเองไม่ได้เป็นที่หนึ่ง ในตอนนี้ หัวใจของภูผามีใครบางคนมาจับจองอยู่ด้วย คุณเข้ามานอนเถอะ ไปนั่งตากลมอยู่ตรงระเบียง เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เมื่อตื่นขึ้นและเห็นหญิงสาวนั่งอยู่ตรงระเบียง ทำให้เขาเป็นห่วง ไรยาเป็นผู้หญิงบอบบาง โดนลมโดนฝนนิดเดียวก็ชอบเป็นหวัด ไรยาปิดประตูตรงระเบียงและเดินเข้าไปนั่งอยู่บนเตียง ความจริงเธอไม่อยากจะพูดอะไรให้มากความ แต่ถ้าเธอไม่เคลียร์ทุกอย่างในตอนนี้ ในอนาคตข้างหน้าเรื่องอาจจะจบลงไม่สวย ฉันถามคุณจริงๆ คุณยังรักคู่หมั้นอยู่ใช่ไหม ดูจากท่าทางที่เขาหวงของใช้ของผู้หญิงคนนั้น ก็เป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดี ว่าภูผารักผู้หญิงคนนั้น ภูผาเลือกที่จะเงียบ ถามว่าเขารักคู่หมั้นไหม ให้เรียกว่าผูกพันมากกว่า ผู้หญิงคนนั้นอยู่เคียงข้าง และอดทนรอให้เขาลืมไรยามาตลอด ที่บ้านของเขาชอบไอรีนมาก ทั้งหมดเป็นความผิดของเขาเอง ที่ไม่สามารถลืมไรยาได้ และทำให้ผู้หญิงอีกคนต้องเจ็บปวด เขาถึงเลือกที่จะแก้แค้นไรยา และพิสูจน์ใจตัวเองด้วยว่าเขาไม่ได้รักหญิงสาวอีกต่อไป แต่ยิ่งนับนานวันที่ได้อยู่ด้วยกันบนเกาะแห่งนี้ เขายิ่งไม่มั่นใจในตัวเอง ไรยายังเหมือนเดิมทุกอย่าง ทั้งนิสัยและคำพูด และการกระทำไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคงเป็นหัวใจของเขา ซึ่งเขาไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่า เขายังรักไรยาอยู่ ไม่ต้องตอบก็ได้ค่ะ ฉันรู้คำตอบของคุณ นาทีนี้เธออยากจะร้องไห้ออกมา ภูผาคิดอะไรมักแสดงออกมาทางสีหน้า พอพูดถึงคู่หมั้นสีหน้าของเขาแสดงความเศร้าออกมาอย่างเห็นได้ชัด เธอห้ามแพ้ใจของตัวเองเด็ดขาด ผู้ชายคนนี้เขาเป็นของผู้หญิงคนอื่นไปแล้ว ถ้ารู้แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี ภูผาลุกขึ้นจากเตียงนอนอย่างรู้สึกหงุดหงิด สีหน้าเศร้าสร้อยของไรยากำลังรบกวนจิตใจของเขา น้ำตาของเธอไหลออกมาอีกแล้ว ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เรียกได้ว่าเธอร้องไห้แทบทุกวัน ภูผาคงยังค้างคาเรื่องเก่าของเราสองคน ส่วนเธอนับจากนี้จะตักตวงความสุขเอาไว้ให้มากที่สุด อย่างไรเธอกับเขาก็ไม่มีวันลงเอยกันได้ เธอจะเลือกอยู่กับเขาอย่างสงบสุข ไรยายิ้มให้ตัวเองในกระจก วันนี้เธอจะเริ่มทำตัวใหม่ จากผู้หญิงที่ภูผาเคยรักมาก ตกมาอยู่ในสถานะแฟนเก่า ตอนนี้อยู่ในสถานะเมียเก็บ ช่างน่าสมเพชเสียจริง การที่ทำให้ภูผาลืมเธอไม่ลง คงเป็นการเอาคืนที่ดีที่สุด คิ้วเข้มขมวดเข้าหากัน ช่วงนี้ไรยาเอาใจเขาเป็นพิเศษ เธอยอมตามใจเขาทุกอย่าง อาหารถูกเสิร์ฟเอาไว้บนโต๊ะทานอาหาร ทุกจานล้วนเป็นรสชาติที่เขาคุ้นเคย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครเป็นคนเข้าครัววันนี้ เราจะกลับกรุงเทพกันเมื่อไหร่คะ ในเมื่อเธอทำตัวดีแบบนี้ ภูผาก็ไม่จำเป็นต้องกักขังเธอไว้บนเกาะที่น่าเบื่ออีกต่อไป อีกสองวันผมมีงานด่วน ไรยายิ้มออกมาคิดไม่ถึงว่าจะเร็วขนาดนี้ กลับไปที่กรุงเทพเมื่อไหร่ เธอจะได้ลงมือทำงานช่วยกอบกู้บริษัทให้กลับมาอยู่รอดเสียที ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมสัญญาที่เราสองคนตกลงกันไว้นะคะ สัญญาเรื่องที่จะให้คุณเป็นเมียเก็บ ผมไม่ลืมหรอก เขายิ้ม ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น เรื่องโปรเจกต์ออกแบบตกแต่งภายในต่างหาก ทีเรื่องแบบนี้ความจำดี ถามจริงคุณยังจำเรื่องของเราสองคนได้ไหม เขาถามออกมาอย่างลองใจ จะให้ฉันพูดไหมล่ะคะ ว่าเราเจอกันเมื่อไหร่ รักกันตอนไหน ฉันพูดได้ทั้งวันเลยนะพี่ภู อย่าเรียกชื่อนั้น คุณมันไม่คู่ควร ภูผารู้สึกโกรธขึ้นมา เพียงแค่ได้ยินหญิงสาวเรียกเขาว่าพี่ภู ขอโทษค่ะ ฉันจะไม่พูดมันอีก ความรู้สึกเจ็บแปลบแทรกซึมเข้ามาทุกอนูของหัวใจ รายาบีบมือของตัวเองเอาไว้แน่น อยากหนีไปเสียให้ไกลๆ โปรเจกต์งานนี้เสร็จเมื่อไหร่ เธอจะเอาเงินเก็บของตัวเองที่มี หนีไปสักที่ไม่ต้องมาเจอหน้าของผู้ชายที่ชื่อภูผาอีก ที่กรุงเทพ รายากลับมาทำงานตามปกติ พิมพ์เลขาคนสนิทเข้ามาทักทายและรีบอัปเดตงานประจำวัน แต่เธอไม่สามารถมองหน้าของเลขาได้สนิทใจเหมือนเดิม เพราะพิมพ์คือคนที่ภูผาส่งมาควบคุม พิมพ์ทำงานกับคุณภูผามานานหรือยัง เธอตัดสินใจถามออกไปตรงๆ หลายปีแล้วค่ะ เลขาสาวตอบออกมาตามตรง รู้สึกผิดอยู่ในใจ เธอชอบทำงานกับไรยามากกว่า ไม่รู้ว่าจะถูกไล่ออกไหม แล้วพิมพ์รู้สาเหตุที่ต้องมาทำงานที่นี่หรือเปล่า พิมพาส่ายหน้า ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงหรอกค่ะ ว่าทำไมคุณภูผาถึงอยากรู้เรื่องของคุณไรยา นี่เป็นเหตุผลเดียวที่เธอถูกส่งมาทำงานกับหญิงสาว บรรยากาศชวนให้รู้สึกอึดอัด ไรยาไม่รู้จะถามอะไรต่อ สักพักเสียงเคาะประตูดังขึ้น ก่อนที่ผู้ชายตัวสูง หน้าตาหล่อ ขวัญใจของสาวๆในบริษัทจะเดินเข้ามา ไม่เห็นหน้าสองอาทิตย์ ไปพักผ่อนที่ไหนมา ทำไมผมติดต่อยาไม่ได้ เขาถามคำถามรัวๆ ไรยายิ้ม เพื่อนแท้มีเพียงหนึ่งเดียวคืออารัน ลูกครึ่งไทยอเมริกา อารันเป็นผู้ชายที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท เที่ยวเล่นไปเรื่อย อยากพักผ่อนสมองบ้าง เธอไม่กล้าพูดความจริงออกไป ว่าถูกภูผาจับตัวไปทำไม่ดีไม่ร้าย ไม่อย่างนั้นอารันต้องไม่ยอมอย่างแน่นอน รู้ตัวไหมว่าทำให้ผมเป็นห่วงมาก รู้สิ ไม่มีใครเป็นห่วงนอกจากรันอีกแล้ว วินาทีนี้เธอรู้สึกอยากจะร้องไห้ และซบหน้าอกของเพื่อนรัก เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้เราไปกินข้าวด้วยกันนะ ผมจองร้านโปรดของเราสองคนเอาไว้แล้ว บทสนทนาของทั้งสองคนพิมพาได้ยินทั้งหมด แม้ว่าเธอไม่อยากจะทำ แต่ทุกการกระทำของไรยา เธอจำเป็นต้องรายงานภูผา เจ้านายตัวจริง หลังจากที่กลับมากรุงเทพ ภูผาทำเหมือนเธอไม่มีตัวตน เขาไม่ได้ส่งข้อความหรือโทรมา ไรยานั่งถอนหายใจอยู่ในห้องทำงาน เธอกำลังหวังอะไรอยู่กันแน่ สถานะก็บอกอยู่แล้วว่าคือเมียเก็บ เขาอยากจะมาเมื่อไหร่ก็มา ไรยาสะบัดความคิดทั้งหมดออกจากหัว ใกล้ถึงเวลานัด อารันมาเคาะประตูห้อง ที่ร้านอาหาร เมนูโปรดของรายาถูกสั่งไว้ล่วงหน้า จะหาผู้ชายที่ดีและเอาใจใส่อย่างอารันได้ที่ไหนอีก เธอหวังว่าผู้ชายอย่างอารันจะได้เจอผู้หญิงที่ดี เรื่องโปรเจกต์งาน ยาไม่ต้องคิดมากนะ ผมจะพยายามหาลูกค้าจากฝั่งอเมริกา มาช่วยพยุงบริษัท หรือว่าเราจะไปหาลงทุนทำธุรกิจที่อเมริกาดี อารันพูดเหมือนไม่เดือดร้อนหากบริษัทจะถูกปิดตัวลง อิจฉาคนรวยจังเลย ยาแค่อยากทำให้มันถึงที่สุด ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี งานลดน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัด การขยายบริษัทให้เติบโตอย่างรวดเร็วกลายมาเป็นจุดอ่อน ต้องแบกรับภาระเรื่องการว่าจ้างและหนี้สินต่างๆ ที่ถูกลูกค้าปฏิเสธการจ่ายเงิน อารันเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญ นักธุรกิจที่มาจากอเมริกา นอกจากหน้าตาหล่อแล้วยังรวยมาก โชคดีที่เธอมีเพื่อนแบบนี้ แต่อารันไม่ใช่คนโง่ เขาเป็นนักธุรกิจที่มองขาด ว่าอันไหนควรไปต่อ อันไหนควรหยุด เธอจึงต้องพยายามหาโปรเจกต์งานใหญ่มาอุดรอยรั่วของบริษัท ส่วนอารันต้องการปิดตัวบริษัทลง สำหรับเขาบริษัทการออกแบบภายในไม่ได้ตอบโจทย์ในขณะนี้ ไม่คิดว่าจะได้เจอคุณที่นี่ รายากับอารันหันไปมองเจ้าของเสียง สีหน้าของภูผาบ่งบอกว่าเขากำลังไม่พอใจ ที่ผู้หญิงของตัวเองมากินข้าวกับผู้ชายคนอื่น รายารู้สึกลำบากใจขึ้นมา อารัน นี่คุณภูผา โปรเจกต์รายใหญ่ที่ยาเคยบอกเอาไว้ อารันยื่นมือไปจับทักทายตามมารยาท ส่วนภูผาเองก็จับมือของอีกฝ่ายทักทายตามมารยาทเช่นกัน เขารู้สึกไม่ถูกชะตา รู้สึกไม่ชอบที่เห็นรายามากับผู้ชายคนอื่น ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อน พอดีนัดลูกค้ามาทานข้าว ภูผาเลือกที่จะจากไปอย่างเงียบๆ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย รายามองข้อความในโทรศัพท์มือถือของตัวเอง อย่าลืมว่าคุณเป็นเมียเก็บของผม และผมไม่ชอบให้ผู้หญิงของตัวเองไปยุ่งกับผู้ชายคนอื่น กินข้าวเสร็จแล้วก็มาที่คอนโด ภูผาส่งที่อยู่คอนโด รายาถอนหายใจ เธอรู้ชะตากรรมที่น่าอึดอัดนี้ดี มีหลายครั้งที่เธออยากจะหนีและทิ้งบริษัทไปซะ แต่ก็ทำไม่ได้ บริษัทกลายมาเป็นข้ออ้างที่เธอใช้ซื้อเวลาขออยู่กับภูผา อีกไม่นานเรื่องทุกอย่างคงจบลง ภายในคอนโด บทลงโทษช่างดุเดือดและเร่าร้อน ภูผานอนกอดเธอเอาไว้ เหมือนกับกรงที่กำลังกักขัง อ้อมกอดของเขาไม่ได้อบอุ่นและสบายใจเหมือนในอดีต พรุ่งนี้เก็บข้าวของย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ เข้าใจไหม นั่นไม่ใช่ประโยคคำถาม แต่เป็นประโยคคำสั่ง รายาเข้าใจความหมายดี ห้องคอนโดที่กว้างและหรูหรา เปรียบเสมือนกรงทอง ในหัวสมองบอกว่าอย่าทำตาม แต่หัวใจกลับดื้อดัน อยากอยู่กับภูผาต่อ แม้ว่าเขาจะร้ายสักเพียงใด เธอกลับยอมอดทน ให้เขาทรมาน จนกว่าจะสาสมแก่ใจ เวลาผ่านไปเป็นเดือน รายาใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดของภูผา เขาไม่ได้มานอนด้วยทุกวัน แต่หากวันไหนมานอนด้วย เธอต้องเตรียมซื้อของทำอาหารเช้าเอาไว้ มองเผินๆ เธอกับเขาไม่ต่างจากคู่สามีภรรยา คิดแล้วช่างน่าขำสิ้นดี ในแต่ละวันเธอคอยหาเหตุผลที่จะอยู่ที่นี่ต่อ ทั้งที่ควรจะไปตั้งนาน เสียงกดรหัสหน้าประตูห้องทำให้คิ้วเรียวสวยขมวดเข้าหากัน วันนี้ภูผาบอกว่าจะไม่มา หรือว่าเขาเกิดเปลี่ยนใจ ประตูห้องถูกผลักเปิดออกด้วยความไม่พอใจ คนที่เดินเข้ามาในห้องจ้องมองผู้หญิงอีกคนอย่างเอาเรื่อง เธอใช่ไหมที่ชื่อไรยา ใช่ ฉันเอง รายาตอบกลับไป เธอรู้ดีว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ฉันกับภูผาจะกลับมาคืนดีกัน หวังว่าเธอจะออกไปจากชีวิตของเขา ไอรินไม่อ้อมค้อม เปิดปากพูดกันมาตรงๆ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ไรยายิ้ม กุญแจที่จะปลดกรงทองออก โผล่มาสักที นกน้อยอย่างเธอจะได้บินเป็นอิสระได้ง่ายขึ้น ถ้าอย่างนั้นเรามาทำข้อตกลงกันก่อนดีไหมคะ เธอจะไม่ยอมจากไปมือเปล่า อย่างน้อยบริษัทต้องรอด เธอจะได้ขายหุ้นทิ้งและจากไปอย่างสบายใจ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ